เมื่อขงเบ้งสำเร็จภารกิจในการปราบกบฏภาคใต้ที่นำโดยเบ้งเฮกม่านอ๋องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผลข้างเคียงของการปราบเบ้งเฮกที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ขงเบ้งทำการจับเบ้งเฮก7ครั้งแล้วก็ปล่อยถึง7ครั้งจนเบ้งเฮกนั้นยอมศิโรราบทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวขงเบ้งสั่งการให้อุยเอียนซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าเคลื่อนพลเคลื่อนทัพเพื่อเตรียมในการกลับไปยังมาตุภูมินั่นก็คือเมืองเซงโตเสฉวนเอ็กจิ๋วที่เป็นที่ตั้งหลักสำคัญของจกกก ในขณะที่อุยเอียนทำการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพที่เป็นทัพหน้านี่นะฮะไปจนกระทั่งถึงริมแม่น้ำลกซุยแม่น้ำลกซุยก็เชื่อกันว่าในปัจจุบันอาจจะเป็นแม่น้ำสาละวินปรากฏเมฆหมอกสีดำขึ้นคลุ้งเต็มท้องฟ้ามีเสียงฟ้าคำรามมืดฟ้ามัวดินก้อนหินและทรายปลิวว่อนทั่วทั้งท้องฟ้าเข้าหน้าเข้าตาทหารเป็นจำนวนมากสิ่งนั้นทำให้กองทัพของอุยเอียนไม่สามารถเคลื่อนพลเคลื่อนทัพข้ามแม่น้ำลกซุยไปได้ อุยเอียนได้ทราบดังนั้นก็ได้รีบไปแจ้งรายงานให้แม่ทัพใหญ่สมุหนายกขงเบ้งได้ทราบถึงสถานการณ์ที่มีความแปลกประหลาดและวิปโยคเป็นยิ่งนักขงเบ้งจึงได้ไปดูด้วยตัวเองก็เห็นว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดไม่เคยเห็นมาก่อนก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าในวรรณกรรมสามก๊กนั้นก็เป็นตำนานเป็นวรรณกรรมมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่มองไม่เห็นดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแต่ในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากขงเบ้งนั้นประสบกับปัญหานะครับที่ไม่สามารถเคลื่อนพลเคลื่อนทัพข้ามแม่น้ำลกซุยเพื่อที่จะกลับไปยังเมืองเองเฉียงนะแล้วก็ผ่านเมืองเองเฉียงไปจนกระทั่งถึงเซงโตเสฉวนเพื่อกลับไปดูแลจักรพรรดิเล่าเซียนต่อไปกลับไม่ได้จริงๆจึงได้เรียกให้เบ้งเฮกมาทำการเข้าพบซึ่งแน่นอนว่าในการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพกลับนั้นเบ้งเฮกและพวกเผ่าม่านก็จะเดินทางไปส่งขงเบ้งด้วยนะในระยะหนึ่งเลยทีเดียวน่าจะเดินทางไปส่งถึงเมืองเองเฉียงขงเบ้งก็เลยทำการเรียกเบ้งเฮกม่านออกมาถามว่าเบ้งเฮกเอ๋ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเบ้งเฮกบอกว่าแม่น้ำลกซุยนั้นเป็นแม่น้ำที่มีความเฮี้ยนเป็นอย่างมากมักจะมีดวงวิญญาณหรือมีปีศาจต่างๆที่อยู่ทั้งริมฝั่งและในแม่น้ำคอยตามหลอกหลอนผู้คนชาวบ้านอยู่เสมอก่อนที่จะสามารถข้ามแม่น้ำลกซุยไปได้อย่างปลอดภัยก็มักจะต้องมีการทำพิธีบวงสรวงขงเบ้งก็เลยถามเบ้งเฮกไปว่าแล้วพิธีบวงสรวงที่ท่านเบ้งเฮกว่ามานี้มันเป็นอย่างไรกันหรือเบ้งเฮกจึงได้ตอบไปยังสมุหนายกขงเบ้งว่าท่านขงเบ้ง วิธีการบวงสรวงของพวกชาวม่านก็จะต้องมีการบวงสรวงด้วยศีรษะของมนุษย์ทั้งหมด49ศีรษะรวมถึงมีศีรษะของวัวดำและแพะขาวด้วยเป็นเครื่องเซ่นในการบวงสรวงถ้าทำแบบนี้แล้วไซคลื่นลมก็จะสงบหายไปซึ่งแน่นอนว่าวิธีการนั้นเป็นวิธีการที่แย่มากๆเลยทีเดียวละครับขงเบ้งจึงได้ตอบไปยังเบ้งเฮกว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเบ้งเฮก เพราะว่าขงเบ้งนั้นได้ให้เหตุผลไปอีกประการหนึ่งสำทับไปอีกว่าขงเบ้งนั้นได้ทำการสังหารและฆ่าชีวิตไปจำนวนมากมายมหาศาลหลายหมื่นคนเลยทีเดียวแล้วจะให้ทำการฆ่าชีวิตไปอีกถึง49คนแบบนี้มันไม่สมควร ขงเบ้งก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำอะไรทำการเดินตรวจสอบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำลกซุยก็เห็นว่าฝุ่นทรายและดินก็ยังคลุ้งอยู่เมฆหมอกสีดำก็ยังเต็มไปหมดลมพายุนั้นแรงเป็นอย่างมากโบกสะบัดเสื้อนี่ปลิวเลยทีเดียวขงเบ้งสังเกตเห็นทหารต่างๆรวมถึงม้าก็มีการตกใจอกสั่นขวัญแขวนในสถานการณ์เช่นนั้นจึงได้พยายามไปตามหาชาวบ้านในแถบนั้นเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขงเบ้งก็ได้ไปเจอกับชาวบ้านนะครับก็เลยเข้าไปถามว่านี่ท่าน ข้าขอถามอะไรนิดหนึ่งสิชาวบ้านก็บอกถามมาได้เลยท่านขงเบ้งขงเบ้งถามว่าสถานการณ์แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นยิ่งนักที่ในบริเวณแม่น้ำลกซุยนี้มีเสียงที่คร่ำครวญแล้วก็มีลมที่แรงเมฆหมอกสีดำขอท่านช่วยชี้แนะด้วย ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้าที่ท่านสมุหานายกขงเบ้งจะสามารถข้ามแม่น้ำลกซุยและไปทำการศึกกับเผ่าม่านจำนวนหลายเดือนก่อนหน้านี้แม่น้ำลกซุยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ขนาดนั้นแต่เมื่อท่านสมุหานายกกรีธาทัพข้ามแม่น้ำลกซุยไปได้ทุกค่ำคืนชาวบ้านแถบนี้ก็ต้องขนลุกขนพองได้ยินเสียงร้องไห้ร่ำไห้ของบรรดาวิญญาณและพวกปีศาจต่างๆริมฝั่งน้ำและในแม่น้ำรวมถึงยังเห็นภาพปีศาจต่างๆลอยละล่องอยู่กับเมฆสีดำเสียงคร่ำครวญโหยหวนรุนแรงชาวบ้านแถบนี้ก็เกิดอาการอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน ขงเบ้งจึงได้กล่าวไปยังชาวบ้านและพูดกับตัวเองว่านี่ต้องเป็นเวรกรรมของตัวเองที่ได้ทำเอาไว้โดยขงเบ้งได้นึกย้อนกลับไปว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยขงเบ้งได้สั่งการให้ม้าใต้ได้นำกำลังพลเนี่ยมาทำการข้ามน้ำเป็นทีมงานสเกาหน้าหน่วยทหารม้าลาดตระเวนข้ามแม่น้ำลกซุยแต่ในระหว่างข้ามแม่น้ำลกซุยนั้นมีทหารจำนวนมากแทบจะครึ่งหนึ่งเลยของกองทหารที่ม้าใต้คุมมาเสียชีวิตอันเนื่องมาจากพิษในแม่น้ำลกซุย ดวงวิญญาณของทหารเหล่านั้นก็คงจะไปไหนไม่รอดยังวนเวียนอยู่ในบริเวณริมฝั่งน้ำหรือในแม่น้ำลกซุยขงเบ้งสลดใจเป็นยิ่งนักอีกทั้งก็ยังนึกไปว่าจำนวนทหารของฝ่ายเผ่าม่านที่เสียชีวิตในการรบรากับขุนพลม้าใต้นั้นก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกันก็คงจะผสมปนเปกันไปทั้งทหารเผ่าม่านรวมถึงลูกน้องของม้าใต้ที่เสียชีวิตในบริเวณนั้นก็กลายเป็นดวงวิญญาณเป็นปีศาจที่ลอยละล่องไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งและจิตใจคงจะมีความสับสนเป็นยิ่งนักขงเบ้งจึงได้คุยกับชาวบ้านต่อไปว่าแล้วจะทำยังไงกันดีพอจะมีหนทางไหม ปรากฏว่าชาวบ้านก็ตอบไปในทำนองเดียวกันกับสิ่งที่เบ้งเฮกได้พูดกับขงเบ้งไปก่อนหน้านี้โดยชาวบ้านบอกว่าถ้าอยากจะให้ปีศาจนั้นหายไปก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำการบวงสรวงการเซ่นไหว้ตามธรรมเนียมโบราณของชาวเผ่าม่านนั่นก็คือจะต้องทำการตัดศีรษะคนจำนวน49ศีรษะไปเป็นเครื่องบวงสรวงปีศาจเหล่านี้ก็จะรับเครื่องบวงสรวงไปและเปิดทางให้ข้ามไปได้ ขงเบ้งบอกว่าข้าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าขงเบ้งนั้นกรีธาทัพมาเป็นผลให้มีผู้คนทหารทั้งฝ่ายของขงเบ้งและทหารทั้งฝ่ายของเผ่าม่านเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากแล้วจะเอาชีวิตคนไปแลกเพื่อเซ่นไหว้ชีวิตของคนที่เสียไปก่อนหน้านี้มันไม่สมควรมันไม่ make sense เอาอย่างนี้ก็แล้วกันขงเบ้งมีวิธีการที่จะทำการเซ่นไหว้โดยไม่ใช้วิธีการแบบพื้นเมืองในลักษณะนั้น
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ใครจะคิดล่ะครับว่าสถานการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นกับบริเวณแม่น้ำลกซุยนั้นจะก่อให้เกิดตำนานของอาหารที่เลื่องชื่อลือชา ขงเบ้งต้องการที่จะแก้เคล็ดไม่อยากที่จะผลาญชีวิตทหารถึง49ศีรษะจึงตัดสินใจให้ชาวบ้านในแถบนั้นรวมถึงทหารไปนำแป้งมาใกล้ๆบริเวณริมฝั่งแม่น้ำลกซุยและให้ทำการล้มวัวล้มแพะนำมาเป็นเนื้อด้วยขงเบ้งให้ทหารนั้นปั้นแป้งเป็นรูปเหมือนกับศีรษะคนจำนวน49ศีรษะแต่ว่าไม่ใช่ศีรษะจริงๆนะครับเป็นแป้งแล้วนำเนื้อวัวและเนื้อแพะยัดไส้เข้าไปอยู่ด้านในขงเบ้งตั้งชื่อของเซ่นไหว้นั้นว่าม่านโถซึ่งม่านโถนี้แปลว่าศีรษะของพวกม่านหลังจากนั้นแค่ปั้นม่านโถขึ้นมาเป็นศีรษะมนุษย์ถึง49ศีรษะก็ไม่เพียงพอขงเบ้งให้จัดโต๊ะบวงสรวงมีการจุดเครื่องหอมของบวงสรวงต่างๆโดยให้เตียวกอดนั้นเป็นผู้อ่านโองการในการบวงสรวงขงเบ้งแต่งตัวเต็มยศสวมมงคลที่ทำจากทองและปักขนนกกระทำการบวงสรวงโดยมีเตียวกอดอ่านบวงสรวงซึ่งในการบวงสรวงนี่นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีคำอ่านอะไรบ้างแต่จะขอสรุปความง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ฟัง คือในวันวันนั้นครับเป็นวันที่1เดือน9ปีพุทธศักราช768นับเป็นช่วงปีที่3นะครับของการครองราชย์ของจักรพรรดิเล่าเซียนขงเบ้งได้ให้เตียวกอดอ่านโองการที่ขงเบ้งได้ร่างขึ้นมาโดยมีใจความสำคัญก็คือขงเบ้งได้รับพระราชโองการจากจักรพรรดิเล่าเซียนให้มาปราบกบฏซึ่งมีความกำเริบเสิบสานจึงได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทหารฝ่ายจกของเราจำนวนมากมายมหาศาลและทหารทั้งหลายนั้นก็ทำตามคำสั่งโดยไม่อิดออดแต่ในการรบนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการจับ7ครั้งปล่อย7ครั้งเพื่อทำการมัดใจเบ้งเฮกและพวกเผ่าม่านให้จงได้แต่ด้วยความร้ายกาจของพวกข้าศึกนั้นก็ทำให้ทหารฝ่ายจกฝ่ายฮั่นจะต้องเสียชีวิตลาโลกแบบไม่สมัครใจไปเป็นจำนวนมาก อีกทั้งก็ยังมีทหารเผ่าม่านที่เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันมาบัดนี้ขงเบ้งจะขอ นำกองทัพเดินทางกลับไปยังมาตุภูมินั่นก็คือเสฉวนเอ็กจิ๋วจึงนำของเซ่นไหว้ที่เรียกว่าม่านโถนี้มามอบให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งฝ่ายเราและฝ่ายม่านขอให้ดวงวิญญาณมีความสงบสุขมารับประทานอาหารกันให้อร่อยว่าแล้วขงเบ้งสั่งให้ทหารนั้นผลักม่านโถจำนวน49ลูกลงไปในแม่น้ำลกซุยแล้วขงเบ้งก็ว่าต่อว่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่เป็นพวกเราชาวจกมาร้องเพลงให้กับชัยชนะของเราขอทุกท่านจงเดินทางกลับไปยังมาตุภูมิของเราก็คือแดนจกตามธงนำทัพของพวกเราเถิด กลับคืนสู่บ้านของพวกเราและขอให้ทุกท่านได้ลิ้มลองอาหารที่อร่อยที่เป็นอาหารบวงสรวงนี้พร้อมเดินทางกลับไปที่ดินแดนจกกับพวกเราด้วยส่วนดวงวิญญาณของพวกท่านเผ่าม่านแดนใต้ก็ขอให้รับเครื่องเซ่นด้วยเถิดขอให้ท่านกลับไปที่บ้านของท่านขอให้มีความร่มเย็นอย่าได้มีความทุกข์ความโศกใดๆอีกเลย อันหนึ่งสำหรับดวงวิญญาณของเราชาวจกชาวฮั่นขอท่านไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับครอบครัวเมื่อข้าขงเบ้งเดินทางกลับไปที่เอ็กจิ๋วแล้วจะกราบทูลต่อจักรพรรดิเล่าเซียนให้ดูแลลูกเมียของทุกท่านให้ได้เบี้ยหวัดเพื่อเลี้ยงชีพให้ได้รับการพระราชทานอาหารและเสื้อผ้าในทุกเดือนก็จะได้เบี้ยหวัดด้วยขอทุกท่านให้สบายใจอย่าได้กังวลคนข้างหลังเลยพวกเราจะดูแลเอง เมื่อเตียวกอดอ่านคำบวงสรวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขงเบ้งก็น้ำตาอาบหน้าร้องไห้ทหารทั้งหลายก็น้ำตาอาบหน้าไปตามๆกันพวกเบ้งเฮกและลูกน้องเผ่าม่านก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยในกระบวนการพิธีนั้นดวงวิญญาณทั้งหลายล่องลอยละล่องอยู่บนเมฆหมอกก็ค่อยๆมาลายหายไปกับสายลมขงเบ้งสั่งลูกน้องจบพิธีบวงสรวงและนอนหลับพักเอาแรงก่อนในคืนนั้น
วันพรุ่งรุ่งขึ้นขงเบ้งและกองทัพของฐานฝ่ายจกรวมถึงเบ้งเฮกนะครับก็ตื่นขึ้นจากความฝันขงเบ้งนำทหารเดินทัพไปเพื่อเตรียมที่จะข้ามแม่น้ำลกซุยก็พลันปรากฏเห็นความสว่างไสวรุ้งกินน้ำเมฆหมอกจางหายคลื่นลมสงบนิ่งขงเบ้งและกำลังพลรวมถึงทหารทั้งหลายนั้นมีความยินดีปรีดาเป็นยิ่งนักทำการข้ามแม่น้ำลกซุยไปได้อย่างสบายๆทหารทั้งหลายนั้นทำการตีฆ้องร้องชัยโยว่าสามารถที่จะทำภารกิจในการปราบกบฏจัดการความสงบเรียบร้อยทางภาคใต้และสามารถที่จะข้ามแม่น้ำลกซุยมาได้อย่างปลอดภัย ทุกคนมีความสุขเป็นยิ่งนัก หลังจากนั้นการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพก็ดำเนินต่อไปไปจนกระทั่งถึงเมืองทางผ่านที่เรียกว่าเมืองเองเฉียงเมืองเองเฉียงเป็นเมืองผ่านนะครับแล้วก็มีอ่องค้างเป็นเจ้าเมืองและลิคีนะครับซึ่งมีบทบาทอย่างสำคัญยิ่งเลยทีเดียวนะฮะในการเป็นทหารแผนที่คอยบอกขงเบ้งทุกอย่างเลยนะครับว่าจะต้องเดินซ้ายเดินขวาตรงนี้มีอันตรายตรงนี้ปลอดภัยก็มาส่งอ่องค้างและลิคีให้ทำการรักษาเมืองบริเวณเมืองเองเฉียงเอาไว้ หลังจากนั้นก็เป็นการอำลาของขงเบ้งและเบ้งเฮก เบ้งเฮกผู้ซึ่งถูกขงเบ้งจับ7ครั้ง7คราและได้รับการปล่อยตัวถึง7ครั้ง7ครานั้นก็ทำการเคารพขงเบ้งน้ำตาอาบหน้าขงเบ้งก็บอกไปเถอะดูแลเมืองดีๆแล้วขงเบ้งก็นำกองทัพทั้งหลายยกเคลื่อนพลจากเมืองเองเฉียงกลับไปยังพระนครเซงโตแห่งจกกกการเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่นจนกระทั่งถึงพื้นที่30ลี้ก่อนเข้าสู่พระนครเซงโตขงเบ้งมองไปเห็นทิวแถวทหารอย่างมีเกียรติและที่สำคัญขงเบ้งเห็นว่าจักรพรรดิเล่าเซียนแห่งจกกกนั้นได้ทรงมีพระกรุณามาทำการต้อนรับขงเบ้งด้วยตัวพระองค์เองอยู่หน้าเมืองเซงโตถึง30ลี้เลยทีเดียว ขงเบ้งรีบเคลื่อนตัวไปเข้าไปทำการคุกเข่าต่อหน้าจักรพรรดิเล่าเซียนแล้วบอกว่าพระอาญาไม่พ้นเกล้าพระอาญาไม่พ้นเกล้าฝ่าบาทเสด็จมามีความห่วงใยต่อขงเบ้งเช่นนี้ขงเบ้งรู้สึกเป็นความผิดเป็นยิ่งนักจักรพรรดิเล่าเซียนได้โผล่เข้าไปแล้วทำการประคองให้ท่านสมุหานายกขงเบ้งได้ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเชิญที่ราชรถของเราขงเบ้งก็ขึ้นไปนั่งนะครับร่วมรถนะครับราชรถของจักรพรรดิเล่าเซียนแล้วก็เดินทางกลับไปถึงใจกลางของพระนครเซงโตที่พระราชวัง หลังจากนั้นจักรพรรดิเล่าเซียนก็ทำการแต่งโต๊ะจัดงานเลี้ยงเสียยกใหญ่ทำการปูบำเหน็จให้กับขงเบ้ง ขงเบ้งบอกว่าขงเบ้งได้นำเครื่องบรรณาการมาถวายให้แต่จักรพรรดิเล่าเซียนเป็นของที่ได้จากเมือง200กว่าเมืองที่ทำการตีสำเร็จก็นำมาถวายต่อจักรพรรดิเล่าเซียนแต่ขงเบ้งก็ขอทูลกราบทูลขอของพระราชทานเป็นบำเหน็จรางวัลให้กับบรรดาครอบครัวของทหารที่ได้เสียชีวิตไปให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตไปนั้นได้รับการดูแลทั้งเบี้ยหวัดต่างๆตลอดชีวิตนี่คือการที่ขงเบ้งรักษาสัญญาเมื่อครั้งทำพิธีบริเวณริมแม่น้ำลกซุยทหารทั้งหลายที่ร่วมรบไปด้วยเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกถึงความอุ่นใจว่าขงเบ้งไม่มีวันทอดทิ้งใครนี่เป็นการสร้างความเป็นปึกแผ่นในกองทัพของจกก๊กขึ้นอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นภารกิจนะครับที่ขงเบ้งสามารถทำได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะสถานการณ์ของจกก๊กนั้นมีความสถาวรเป็นยิ่งนักเพราะว่าสามารถที่จะรักษาเมืองสามารถที่จะจัดการกับกบฏแล้วก็สามารถที่จะมีสมาธิที่จะทำการขยายผลเข้าไปยังจงหยวนและศัตรูของขงเบ้งจะเป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจากวุยก๊กและในอนาคตก็คือง่อกกนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ EP นี้อาจจะไม่ยาวมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นรอยต่อระหว่างความสำเร็จที่ขงเบ้งนั้นสามารถที่จะปราบเบ้งเฮกได้โอ้โหตรากตรำทีเดียวแล้วครับกว่าจะสามารถปราบเบ้งเฮกได้ก็ต้องใช้เวลานานหลายต่อหลายเดือนเลยทีเดียวแล้วฮะเสบียงกรังนั้นก็หายไปทหารก็ลาโลกแบบไม่สมัครใจไปจำนวนมากมายมหาศาลแต่สุดท้ายขงเบ้งนะครับก็สามารถที่จะกำราบกองทัพของเผ่าม่านได้แล้วก็ต้องมาเจออุปสรรคในการข้ามแม่น้ำลกซุยแต่ก็นั่นแหละครับก็ทำให้ก่อกำเนิดเป็นตำนานของอาหารชื่อก้องโลกเลยทีเดียวครับนั่นก็คือม่านโถหรือว่าหมั่นโถ ซึ่งคำว่าม่านโถในวรรณกรรมสามก๊กนั้นก็หมายความถึงศีรษะของพวกเผ่าม่านซึ่งขงเบ้งใช้แป้งนะครับมาห่อหุ้มนะฮะเนื้อแพะนะฮะเนื้อวัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการเซ่นไหว้ดวงวิญญาณที่ไม่สงบสุขจนกระทั่งสงบสุขไปได้นี่นะครับใน EP ต่อไปครับเรากำลังจะพูดถึงวุยก๊กนะครับซึ่งโจผีนั้นเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะฮะได้ทำการปลดนะฮะจักรพรรดิเฮียนเต้เลยทีเดียวละครับแล้วตัวของโจผีเองก็เถลิงถวัลย์นะครับขึ้นมาเป็นจักรพรรดิโจผีแห่งวุยก๊กตั้งตัวเองขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับโดยมีขุนนางคนสำคัญก็คือกาเซียงซูมาอี้โจจินแล้วก็ตันกุนนะครับเพียงแต่ว่าตัวของกาเซียงนั้นได้ลาโลกไปแล้วนะครับสิ้นอายุไขไปด้วยความสงบนะครับแต่ตอนนี้ครับมีขุนนางผู้ใหญ่อยู่3คนนะครับที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือโจจินซูมาอี้แล้วก็ตันกุนนะฮะหากแต่ว่าโจผีเองเนี่ยก็จะมีเรื่องดราม่าในครอบครัวของโจผีมากเลยทีเดียวละครับการชิงดีชิงเด่นของภรรยาโจผีนะที่เป็นฮูหยินนะครับแล้วก็คนที่มาเป็นสนมเนี่ยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากแล้วครับเป็นเรื่องที่ทำให้โจผีนั้นต้องปวดหัวเป็นยิ่งนักและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็จะได้รับการวิเคราะห์กันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับที่ให้กำลังใจกันมาสวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์กันด้วยนะครับทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็ทุกๆท่านเลยทีเดียวละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายและใจสมบูรณ์แข็งแรงมีกำลังวังชามีความกล้าหาญที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้และขอให้ทุกท่านนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆครับจากใจนะฮะของอาจารย์มิกครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ